เ,เสวัสดีครับมัสยิดเป็นสถานที่สำคัญของชาวมุสลิมที่สร้างเพื่อปฏิบัติตามพิธีกรรมของศาสนาแต่ใครจะไปรู้ว่าในจังหวัดนลาธิวาด มัสยิดย,ยังเป็นที่สอนหนังสือให้แก่เด็กชาวมุสลิมด้วยครับ มัสยิดมูฮัมมาดียะตั้งอยู่ในหมู่บ้านกูเวจังหวัดนราธิวาสและจัดตั้งเป็นโรงเรียนเพื่อสอนหนังสือให้กับเด็กมุสลิมในพื้นที่กลุ่มนักศึกษาติดอาสาพร้อมกับกลุ่มทหารเข้ามาสนับสนุนการสอนภาษาไทยและภาษาอังกฤษเพื่อเตรียมความพร้อมให้กับเด็กๆก่อนเข้าสู่ประชาคมอาเซียนครับนอกจากเด็กๆจะได้ความรู้แล้วยังได้ตรวจสุขภาพฟรีและมีการปรับปรุงโรงเรียนจากสภาพทรุดโทรมของโรงเรียน ตาดีกามัสยิดมูฮัมมาดียะให้สวยงามขึ้นอีกครั้งครับขอขอบคุณที่หน่วยทหารและหน่วยอาสาสมัครที่มา,ามาปรับพุงนโรงเรียนตาดีกาให้เสร็จแล้วเพื่อให้เด็กๆในหมู่บ้านได้เรียนให้สำเร็จในการเรียนรู้ฉะนั้นผมไม่มีอะไรที่จะตอบแทนนอกจากขอบคุณที่หน่วยงานม,มามาสน,สนับสนุนในวันนี้นะครับ วัตถุประสงค์ก็คือต้องการเชื่อมความสัมพันธ์สร้างความเป็นตัวเองสร้างความเข้าใจระหว่างหน่วยทหารกับประชาชนในพื้นที่ระหว่างประชาชนที่เป็นมุสลิมกับประชาชนชาวพุทธที่อยู่ในพื้นที่เป็นงานสร้างความสัมพันธ์อย่างน้อยๆในเรื่องของ,ของการสร้างความเข้าใจซึ่งมันจะสามารถพัฒนาต่อไปได้นะครับ การศึกษาเป็นเรื่องที่สำคัญดังนั้นการร่วมมือร่วมใจของทุกภาคส่วนที่สนับสนุนให้เด็กและเยาวชนมีการศึกษาจึงเป็นเรื่องที่ดีซึ่งจะส่งผลให้มีบุคลากรที่ดีในอนาคตเด็กชายามังคเลตหมัดยันผู้สื่อข่าวอาสาเด็กคิดเด็กทำรายงานครับ